สบายดีพี่น้อง อยู่ทงไห้ทงนาคือเก้านี่ บ่อนซึ่งดูดน้ำแห้งไปเลยเอิ้น <laughs> น้ำท่วมมาเลยพี่น้อง เข้ากับน้ำสิท่วมมา งามบ่พี่น้องซึ่งใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องเลย มาดูดน้ำเข้านา กระดูดใส่บหลายดอกพี่น้อง น้ำก็เต็มหมดแล้วพี่น้อง นี่ก็คันหัวซึ่งน้ำมัน เต็มหมดนะ บ่เขียวไปเลาะพวกน้ำ ข้าวงามมันเนาะพี่น้อง เขียวเลย อันนี้ก็ หน้าดำไหมนี่พี่น้อง หน้าดำไหม เบิ่งเขาอัดน้ำไว้ก็มันก็เข้าพี่น้อง เพราะว่ามันล้นบ่อนซื้ออึ่งดำอยู่นี่หันเข้า ท่วมไปเลย ตายไปเลยพี่น้องเลยครับ เอาเขียวไปเลาะน้ำ มาหน้าไปซื้อกะ เพิ่นก็เป็นวินเป็นเมาอยู่กะซื้อขับรถไถซอย ลองเบิ่งกับบ่ได้ยากได้พี่น้องรถไถกะง่ายๆ อืม ดำปื้อๆเลยครับ น้องก๊อฟจะอยู่ไสพี่น้อง หาน้องก๊อฟก่อน ว่าสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งน้ำ ดูไปแล้วพี่น้องลบไปหาน้องก๊อฟก่อน เออหั่นดิหัวแดงๆพ่ ยานเพิ่นลงน้ำพี่น้องน้ำไหลล่ะ น้ำเขาปล่อยให้ไหล มาดูดใส่ประมาณ ดูดน้ำใส่ประมาณสองไหเลยพี่น้องดูดน้ำใส่บ่หลาย สิได้แต่หอยมันกินเลยพี่น้องมันอยากเป็นกระบากกระเบื้อง เขาก็ได้ อุ้ยอุ้ยบุลงน้ำรู้ไอ้บุลงน้ำไหน ฮะ น้ำไหลเลยบะ อืม เห็นปลาบะ เห็นบ่ปลาหัน เฮ้ย ใช่ปลาดิ ใช่ปลาดิ ปลา เมื่อวานนี้ซื้อขูดลมให้เพิ่นและกะเพิ่นกะไข้แน่พี่น้องเอ้ย ถ้ายังว่าเป็นไข้อยู่กับสิพากันไปตรวจโควิดว่ะ ตามพี่น้อง เอฟ ซี แนะนำมาแหละ บางเล่นซื้อปลูกไว้กับน้ำท่วมพี่น้อง สิได้ย้ายขึ้นขึ้น ที่สูงอีแหละจ้าพี่น้อง สามเถื่อย้ายเลยพี่น้องเอ้ย พอน้ำมันขึ้น น้ำเต็มเบิดหนองพี่น้องเทที่สะอึ่ง เคยดูดใส่เต็มเบิด เต็มเบิดเลยล่ะเอ้ย
กันเลย
เต็มเบิดเลย
มาเลย
เต็มเบิดเลยนี่จะย้ายขึ้นมาอยู่นี่ จะย้ายขึ้นไปต่ออีก เต็มเบิดเลย เต็มเบิดเลยอันนี้ก็ฟอดอัน ฟอดปุ๋ยแล้วพี่น้องซึ่งว่านปุ๋ยมันก็เลยเป็นฟอด สิมาดูดใส่ให้นี่พี่น้อง ให้นี่บ่มีน้ำ ให้นี่บ่มีน้ำ จะมาดูดใส่ให้นี่แหละ
กินได้นะ
ให้นี่บริดูด
กินได้นะ
พี่น้อง ให้นี่แหละพี่น้อง ให้นี่แหละพี่น้อง ดูดน้ำแต่พี่น้องโอ้บาเขียว ไข่อยู่กะพากันมาขึ้นฮอดหน้าพี่น้องเอ้ย เฮาเฮ็ด เฮาได้เฮ็ดเฮาได้ดำแล้วก็ขึ้นฮอด ได้มาใส่ปุ๋ย มาดูดน้ำให้นี่บ่มีน้ำ เออลุกขึ้นไว้คนหูลุกไว้ ลุกไว้ไอ้คนเก่งไว้ เออคนเก่งต้องเป็นนั่นนั่นลูกผู้ชาย มาแล้ว ประมาณอีกเดือนหนึ่งก็ สีตั้งท้องแล้วเข้านี่พี่น้องเลย ภาษาบ้านเฮาก็ เข้ามานแหละพี่น้อง ดำปื้อๆเลยยอดเข้า มันเป็นแบบว่ากายเขียวนะพี่น้องมันก็เลยกลายเป็นดำ โมเมนต์ว่าซาดอัน เขียวมันดำแล้ว งามแต่งามว่า พัด ดูดใส่แป๊บเดียวก็ได้ ครับเลย เราเกี่ยวไปไปดูไปย่องไปหามหางดักแล้วพี่น้องมาดูดน้ำกัน ดูดน้ำใส่เด้อจ้าพี่น้อง กะสิเต็มแล้วแหละพี่น้องเด้ เมื่อตะกี้นี่ จนห้าวเลยพี่น้อง วันนี้ดูดน้ำแล้วก็สิได้พากันกลับเลย หอยก็เก็บได้หลายเลย อัดไว้ ดูดน้ำใส่ สองพ่อลูกเพื่อนกันหนาวแล้วพี่น้อง น้ำเต็มมาแล้วบ่อนจอดรถจอดรางกะ ตู้ผ้าห่มละคนน้อยเฮา เย้พี่น้อง เราเกี่ยวเพิ่นเมื่อย ครับก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำโตพี่น้อง